อ่ะพี่แหม่มเป็นยังไงบ้างครับมันเริ่มแบบเข้าที่เข้าทาง
อ๋อ ถึงทำศัลยกรรมเลยเหรอคะโอเคคือถือว่างานงานวันนี้นะคะ เป็นงานวันแรกเลยที่พี่แหม่มได้ที่พี่แหม่มได้มาเปิดตัวนะคะ จริงๆแล้วเมื่อวานก็มีงานของคุณสันติเสวตวิมลนะคะ แล้วก็มีงานนี้เป็นงานใหญ่เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็แต่งได้แต่งหน้าแต่งตัวเต็ม steam เลย เพราะว่ายังไม่เคยจากที่ทำจากที่ทำหน้าดึงหน้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปงานไหนเลยค่ะ ก็วันนี้มาเพราะว่าเออแล้วก็ติดต่อเอาไว้นานแล้ว แล้วก็ดีใจที่ได้ได้ลุกมาในวันนี้ด้วยอะค่ะ เพราะว่าก็ไม่เคยไม่เคยมาเป็นกรรมการให้ให้ให้นางสาวไทยเลย วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อยากย้อนกลับไปอะไรที่ตัดสินใจให้เราทำแบบว่าอยาก fresh
อ๋อ คือโดยอายุของพี่แหม่มนะคะ เพราะปีนี้หกสิบแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้พี่แหม่มทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ทำให้แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยลงไปเยอะมาก เราก็จะเห็นในเรื่องของร่องริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นแก้มห้อยอะไรต่างๆ คอเหนียงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเออน่าจะถึงเวลาแล้วเพราะเราอยากจะถ่ายรูปทำโปรโมทผลิตภัณฑ์ของเรา เราจะได้ดูสดใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาตัดสินใจมาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาล ดับเบิลยู ค่ะ
หลายคนกังวลหลายคนหลายคนหลายคนกลัวการไปทำแบบนี้พี่แหม่มมีความกังวลบ้างไหม
ก่อนทำมันมีความกังวลยังไงบ้าง
พี่แหม่มจะต้องหาข้อมูลก่อนนะ เพราะว่าการทำศัลยกรรมจริงๆแล้วเราจะต้องหาข้อมูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ต่างๆ คุณหมออะไรเงี้ยนะคะ ความเชี่ยวชาญ แล้วก็สถานที่สถานโรงพยาบาลเนี่ยได้มาตรฐานไหม คุณหมอมีเทคนิคในการทำนะคะ ทันสมัยมากไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูรีวิวต่างๆ แล้วก็ไถ่ถามคนที่เคยทำมาบ้างแล้วเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มามาลงตัวที่โรงพยาบาล ดับเบิลยู เพราะว่ามีนักแสดงมีดาราหลายคนไปทำก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยไปอะไรหาข้อมูลจากนักแสดงเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วได้ความมั่นใจแล้วก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ
ได้ทำอะไรไปบ้าง
โอ้เยอะค่ะ
พอใจไหมคะพี่แหม่มทำออกมาแล้วพอใจหรือเปล่า
พอใจค่ะพี่แหม่มพอใจขนาดนี้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะในในวัยนี้นะคะพี่แหม่มมีมีดึงมีผ่าตัดดึงคอนะคะผ่าตัดเอ่อเขาเรียกว่าดึงหน้าชั้นลึกนะคะ ถึงชั้นกล้ามเนื้อเลยอะไรเงี้ยค่ะมีดึงคอดึงดึงแก้มนะคะ แล้วก็ทำเอ่อ sub brow lift ก็คือทำตาข้างบนเก็บเปลือกตาอะไรเงี้ยค่ะที่มันที่มันแบบมีส่วนเกินอะไรเงี้ยค่ะเวลาเราผอมๆแล้วตามันจะหนังตามันจะตกลงมาอะไรเงี้ยเราก็เก็บขึ้นไปแล้วก็ซ่อนแผลอยู่ที่ใต้คิ้วนะคะ แผลนี่จะมีซ่อนอยู่ข้างๆซึ่งซึ่งจะไม่เห็นเลยจะเรียบมากอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นแค่เส้นเล็กๆนิดเดียวเองอะไรเงี้ยค่ะ
กี่ชั่วโมงครับในการทำ
โอ้ของพี่แบบนานมากเพราะคุณหมอค่อนข้างละเอียดประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงค่ะ
อืมตอนนั้นคือสลบไปเลยเหรอครับผม
สลบไปเลยค่ะตื่นมาสวยเลยค่ะ
จริงๆจริงๆก่อนที่ทำหมอเขาบอกไหมครับว่ามันจะกระชากวัยลดอายุไปเท่าไหร่ครับผม
จริงๆแล้วเราก็คิดว่าสักสิบปีนะอ่ะคือคือคือไม่ได้ว่าเราจะสวยไปเอ่อลงไปสิบปีแต่หมายความว่าเราจะทำแล้วเราหน้าเราจะคงอยู่ได้อย่างเงี้ยไปสักอีกสักสิบปี ซึ่งอีกสิบปีพี่ก็เจ็ดสิบแล้วพี่ก็โอเคแล้วพอแล้ว
อ่า
แล้วก็แต่ว่าพอออกมา
ยัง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 อ่ะ
ออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างวันนี้แค่เพิ่งเดือนเดือนนิดๆเองนะคะเดือนประมาณเดือนเดือนครึ่ง
อ๋อ
นะคะทุกอย่างมันก็ค่อนข้างเกือบจะลงตัวแล้วแต่ยังอาจจะยังไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
อ่า
นะคะแต่ก็ถือว่าพอใจแล้ว
อ่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่ะอย่างพอเราเห็นหน้าสดหลังจากทำเสร็จแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับหน้าของเราครับผม
ดีมากแล้วเพราะว่าได้โชคดีที่ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาก็คือในเรื่องของผิวหน้า
อ่า
ผิวจะดีขึ้นเพราะว่ามันจะมีการซ่อมแซมมันจะซ่อมแซมไงคะเพราะว่ามันมันมีการผ่าตัดมีบาดแผลขึ้นมาแล้วธรรมชาติของเราก็จะซ่อมแซมแล้วทำให้ผิวบนของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็โชคดีไปอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆอย่างแล้วก็ริ้วรอยอะไรต่างๆก็ดีขึ้น
พี่แหม่มมี panic มั้างไหมคะตอนที่ทำเสร็จแล้วมันยังไม่เข้าที่ตอนที่เราเห็นหน้าตัวเอง
แบบคือก็ตอนแรกก็ยังกะเอ๊ะจะหน้าคือมันยังดูไม่ออกหน้าเราจะเป็นยังไงมันก็เอ๊ะเราก็เดาเดาเหมือนกันก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีความเชื่อมั่นเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนทำอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็พอเราจะทำแล้วแป๊บเดียวเขาก็หน้าก็กลับมาอยู่สภาพเดิมก็สวยกันเลยหมดทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเราก็มั่นใจเพราะว่าเรามีเรามีข้อมูลเยอะแล้ว นะคะหลายๆอย่างแล้วก็มีหลายๆคนเพื่อนๆที่สนิทนะไม่ว่าจะเป็นคุณนกจริยาคุณนกสินใจนะพี่กล้วยอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่แหม่มย้อนกลับไปนอกจากอายุหกสิบแล้วมันมีปัญหาส่วนอื่นไหมตาตกหรือว่านู่นนี่
มีก็มีค่ะ ก็ถ้าเกิดได้เห็นภาพก่อนก่อนที่พี่แหม่มจะทำนะคะจะเห็นเลยว่าบกพร่องนี่เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นคอก็เป็นชั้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 นแล้วก็ในเรื่องของแก้มก็ห้อยข้างๆในเนื้อส่วนเกินเยอะมากเลยก็ต้องตัดออกไปแล้วก็เก็บอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีตาบนก็หนังตาข้างบนก็จะตกลงมาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นอุปสรรคเพราะทำให้ตาเราดูก็เรียกเหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่สดใสแต่ผู้เอ่อผู้อาวุโสผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายๆคนจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็วิธีที่แก้ก็คือมีการทำเป็นเป็น sub-brow lift คือเก็บเก็บชั้นใต้ตาขึ้นไปอยู่ใต้ใต้คิ้วซึ่งจะเป็นการทำที่ที่ประณีตที่สุดแล้วก็จะไม่เห็นแผลเลย
จริงๆพี่แหม่มทำไหมครับพอกังวลไหมครับว่า character เราจะหายไปด้วยความที่เป็นแหม่ม จินตหรา
ไม่กังวลเลยค่ะเพราะว่า ทุกคนที่เห็นแล้วบอกว่าพี่แหม่มเนี่ย ไม่เปลี่ยนหน้าไม่เปลี่ยนโอเคอาจจะดูว่าเราดูสดใสขึ้นนะคะดูสดใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงขนาดจะต้องไปแบบไปลดอายุเราไปมากๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่โอเคอยากเอาย้อนกลับไปสักสิบปีก็พอใจแล้วค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ไปไม่รับบทแม่แล้วจะรับบทพี่สาวนางเอก
ไม่ได้
แล้วบอกพี่สาว
<laughs> รับบทแม่ได้ค่ะรับได้ทุกบทบาทค่ะ
อ่ะรู้สึกไงพอคนทักว่าอุ้ยเราสวยขึ้นเราเด็กลงมันมันใจฟูมันกระชุ่มกระชวยยังไงบ้าง
โอ้ค่ะแน่นอนค่ะก็ดีใจแล้วก็เอออย่างน้อยเราตัดสินใจไม่ผิดที่มาทำอะไรเงี้ย
หลังจากนี้มันต้องดูแลตัวเองยังไงเพื่อให้แบบว่าเป็นอย่างนี้
ก็เราก็ส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องเราก็ต้องดูแลในเรื่องของผิวหน้าเพราะว่าพออายุหกสิบแล้วเนี่ยเราไม่เหมือนเด็กๆแล้วผิวเราผิวผิวชั้นบนเราอาจจะมีริ้วรอยอะไรเยอะเราจะต้องดูแลโดยการเมนเทนนะคะโดยการไปทำเลเซอร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยทำไปแล้วนอกจากที่ที่เราทำผ่าตัดชั้นลึกไปแล้วเนี่ย แต่เราก็ต้องช่วยดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
น้ำหนักหายไป สิบห้า กิโลค่ะ ก็เลยพอมันมัน
หายน้ำหนักหายไปก่อนค่อยไปทำหน้าใช่ไหม
ใช่พอน้ำหนักหายไปเยอะ แล้วก็แล้วก็ไปทำก็เลยตัดสินใจทำหน้า
อืมหลังจากนี้ไปพี่แหม่มจะวางแผนทำอะไรเพิ่มไหมครับผม
ไม่ทำแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
ก็คือ stop ไว้ตรงนี้เลยคือ
stop ไว้แค่นี้เลย แล้วก็ดูแลไปค่ะ ดูแลไปเรื่อยๆ ดูแล maintain ไปอะไรเงี้ยค่ะ
คุณแม่มีเคล็ดลับในการน้ำหนักลดลงเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
น้ำหนักเคล็ดลับในการลดน้ำหนักอะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าผอมลงด้วยอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เอ็มทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลดน้ำหนักไงคะ แล้วก็ลองผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แล้วก็พอเราลองแล้วเราน้ำหนักเราลงลงไปเยอะๆเราก็รู้สึกโอ้โหเราถ่ายรูปออกมาแล้วมันเห็นเห็นร้านริ้วรอยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยดูไม่สดใสเลย อยากจะถ่ายรูปโปรโมทผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะตัดสินใจทำเลยแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปอีกทีมันจะได้ดูสดใสหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่แหม่มสุดท้ายแล้วล่ะถ้าเราจะฝากเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าทำเรื่องศัลยกรรมเราต้องเราอยากแนะนำเขายังไงบ้างหรือว่าจะต้องดูยังไงให้รอบคอบเพื่อที่จะเอามาผลเหมือนเรา
โอ้ โอ้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจตัดสินใจทำศัลยกรรมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคนที่มีอายุมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยสักสี่สิบกว่าห้าสิบขึ้นไปเนี่ยนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีกำลังพอที่จะทำได้ทำเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของความมั่นใจกลับคืนมา แล้วก็เราคือทำแล้ว
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ออกมาสวยมันก็มีความสุข
แล้วก็สวัสดีนะครับ
นะคะแล้วพอพอพอเรามีความสุขในทุกอย่างมันก็ดูดีไปหมดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะให้อย่างน้อยดูรีวิวนะคะ เช็คให้ดีว่าสถานที่ในการทำศัลยกรรม ในเรื่องของคุณหมอในเรื่องในเรื่องของเทคนิคต่างๆอะไรเงี้ยนะคะต้องคือไปปรึกษาหารือได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โรงพยาบาล ดับเบิลยู เนี่ยรับปรึกษาฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไปปรึกษาคุณหมอได้แล้วคุณหมอจะบอกว่าเราควรจะทำอะไรที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ราคาครับผม
เอ่อพี่แปมคงบอกราคาที่แน่นอนไม่ได้นะคะ แต่ว่าโดยประมาณแล้วเนี่ยนะคะ จุดหนึ่งประมาณสักสองแสนอัพขึ้นไปแต่ละจุดนะคะ แต่ว่าแต่ละเคสไม่เหมือนกันไม่เท่ากันบางคนอาจจะต้องไม่ต้องเสียเยอะ ถ้าไม่ต้องผ่าตัดชั้นลึกมากเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินเยอะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตตรงกลางครับ ช่องวันแต่
<laughs>